เนี่ยใกล้จะถึงจุดหมายแล้วนะครับเนี่ย พอเรากินบุฟเฟ่ทุเรียนแล้วก็ซีฟู้ดเสร็จเราก็ขึ้นไปชมวิวที่ชั้นบนนู้นหมุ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 นตรงนู้นได้ครับคุณผู้ชม
Ya ya tu อะไร ตันดืดดืด
ครับคุณผู้ชมเราได้ตั๋วมาแล้วไหนน้องดงดงโชว์คุณผู้ชมจิ นี่ครับนี่ได้ตั๋วมาแล้วนะครับใส่ตรงนี้แล้วก็มีติดตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็อันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะรอขึ้นไปชั้นเจ็ดสิบห้ากันครับคุณผู้ชม ตลาดน้ำใบหยก ถึงแล้วครับ ทุกคน รอไปนั่งโต๊ะครับ คุณผู้ชมครับน้องตรงๆมาแล้วนี่ตอนนี้กำลังกินขนมจีบอยู่ครับแล้วก็มีทุเรียนนะน้องตรงชี้ทุเรียนให้คุณผู้ชมดูหน่อยนี่นะครับ อร่อยมากเลยอ่ะอูอ้ำอู ไหนทำท่ากัดใหม่ทำท่ากัดใหม่โอ้อ้ำละ อืม อืม คุณผู้ชม เป็นไงครับป๊าป๊า ใช้ได้ครับ น้องตรงตรงกดไลค์ไหมลูก กดไลค์ กดไลค์ครับไงครับบิงซูทุเรียนอร่อยไหมครับบอกคุณผู้ชมสิลูก ใช้ได้ไหม ใช้ได้ ใช้ได้ครับ บิงซูทุเรียนครับ แน่นเปียครับทุกคน